วันนี้ ครูช่างทำบ้านครับ หรือว่าครูเจียง เป็นวันหยุดเนาะ ก็อยู่ที่ซอยติวานนท์ครับ อันนี้ก็มา ขนของพวกนั่งโรงนั่งร้านจากบ้านหลังนี้ครับ ที่ ทำเสร็จแล้วก็คือทำโครงหลังคาเปลี่ยนเชิงชายใหม่ แล้วก็ทำฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ้านหลังนี้ จากที่เคยได้โพสต์ใน Facebook ไปแล้วนะครับ ในซอยนี้ก็ อยู่มาหลายเดือนแล้วนะฮะทำอยู่หลายหลังเหมือนกันครับ นี่คือหลังล่าสุดที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้เราจะ ไปทำฝ้าให้กับ บ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านหลังนี้แหละครับอ่ะเดี๋ยวตามครูช่าง เราเดินต่อมาอีกนิดนึงครับ เราก็อยู่ใกล้ๆบ้านหลังแรกครับ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ บ้านหลังนี้เราก็ ทำเปลี่ยน ประตูเดิมทีเป็นบานพับนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น บานเลื่อนนะครับ แล้วก็ทำสีใหม่ บ้านหลังนี้ก็ทำ ประตู สองด้านนะสองฝั่ง ส่วนฝั่งนี้ก็อีกเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เจ้าของบ้านเขาก็ทำเป็น บานเลื่อนนะครับ ซึ่ง เปลี่ยน ล้อเหล็กนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นเป็น4 นิ้วนะครับ ก็ทำสีใหม่เหมือนกันครับ แล้วก็มาทั้ง แล้วก็มาอีกนิดหนึ่งครับ ก็จะเห็นบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านหลังแรกที่ ครูเจียงมาทำนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าบ้านนี้นะครับ พอดีแสงย้อนเนาะ อาจจะ มองไม่เห็นมากนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็จะทำในส่วนของ เปลี่ยน โฉมหน้าด้านหน้าและเปลี่ยนเชิงชาย แล้วก็เปลี่ยนฝ้า ครับเป็น เดิมทีเป็นสมาร์ทบอร์ด เปลี่ยนเป็นไม้แท้นะครับไม้จริงนะแล้วก็ทาสแลกลงสแลก แล้วก็ทำ ด้านแดงด้านข้างนี้นะครับ ส่วนวันนี้ แม่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านติดกันเลยนะครับเนี่ยในซอยติวานนท์เนี่ย ก็มาอยู่ตรงนี้หลายเดือนละเฉพาะวันหยุด ก็จะมา ทำฝ้าตรงนี้ครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆอันนี้ตอนที่ ฝนตกหนักๆนะฮะฝ้ามันถล่มลงมาทับ รถเจ้าของบ้านนะครับ ก็เจ้าของบ้านเขาก็จะให้เปลี่ยนฝ้า ยิบซ้ำเนาะเปลี่ยนเป็น สมาร์ทบอร์ดนะครับ เป็นฝ้าที่เป็นฝ้าระบาย นะครับแต่ใช้โครงเดิมนะครับ เป็นโครงไม้เดี๋ยวงานเสร็จยังไงก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ